สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk นะคะ ขอแนะนำให้ท่านรับชมกับรถเก๋ง Honda ซีวิท ไดเมนชั่น นะคะ เป็นรถยนต์ปี ศูนย์สี่ ค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เกียร์ออโต้นะคะ รถไม่เคยติดแก๊สค่ะทุกท่าน นำ้มันล้วนๆนะคะ คันนี้นะคะ ราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ราคานี้พร้อมโอนเปลี่ยนชื่อเลยนะคะทุกท่าน กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยเป็น power ค่ะ มีระบบเซ็นทรัลล็อก แอร์เย็นเพลงเพราะค่ะ เครื่องยนต์สมบูรณ์ดี ใช้งานได้สบายเลยนะคะ สภาพรถน่าใช้น่าขับค่ะทุกท่าน มีชุดแต่งสเกิร์ตด้วยนะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าและพับไฟฟ้าได้ค่ะ เป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยนะคะ เครื่องเล่นไพโอเนียค่ะ นี่เป็นสภาพของภายในนะคะ สวยใช่ไหมคะทุกท่าน สวยดูดีมีเสน่ห์ค่ะ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ภาษี หกเก้า ค่ะ รถไม่เคยติดแก๊สนะคะ สนใจติดต่อดูรถแถวรังสิตคลองสี่ค่ะ มีเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิป โทรคุยโทรนัดด้วยตนเองได้เลยนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน ควรเดินทางไปดูก่อนค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ